ไปจ้ะ ไปดูถ้ำประตูบนที่สูงกัน นี่ ไม่ลื่นนะ เกาะเท้าอยู่ เดินได้ นู่น คนป่าอยู่ใต้ต้นไม้ นี่ ที่สูง ละแวกนั้นก็จะเป็น นาเรา แถวๆนู้นนา ท้องฟ้าก็ยังร้องอยู่ สวยอ่ะ ขึ้นมากี่ครั้งก็ยังสวยอยู่ดี ลึกอยู่นะ ตกลงไปก็ เจ็บ นะ หลบแดด ต้นไม้น้อย หลบก็ไม่พ้น นี่จะเป็นต้นไม้แต่ต้นเตี้ยๆ นี่เลย นี่ นี่จ้า นู่น ลงไป ลึกอยู่นะ ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โต ถ้าตกลงไปนะ สวยไหม เดี๋ยวให้ดู นี่ ความสวยอยู่บนที่สูง
ห้วย
หาซื้อไม่ได้เลย
ลำห้วยเห็นยัง
ไม่เสียตังค์ด้วยนะ นี่เลย น้ำห้วย อ่า นี่ไง เห็นลำน้ำไหม นั่นน่ะน้ำห้วย มันขึ้น
ห้วยบางทราย
ห้วยบางทราย น้ำเยอะก็เลยไม่ได้ ไม่ได้ไปนากันอีก ตอนแรกว่าจะไป จบเลย จบแบบแบบดีๆแหละ ได้นอนได้พักอีก